ขโมยออกไป
เขาขโมยเอาไปนานหรือยังคะ
ขโมยออกไปนาน
นานค่ะ นานเลย เลยไม่มีทีวีดูนะ
ไม่มีทีวีดูหรอก
อืมพี่ม็อกซื้อทีวีให้อะมาติดตรงนี้เอาไหม
เอา
เอานะ ว้าว
ทีวีนี้ตอนกิจกรรมของเด็กกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนี่แหละค่ะตอนตอนเช้าเด็กๆจะใช้เพลงถ้าครูจะร้องเสียงครูอาจจะไม่เพราะเหมือนที่เราเปิดในทีวี
ค่ะ อืม
มันจะมีไอการเต้นให้ดูด้วยไงเด็กก็จะเต้น
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเต้นเต้นตามทีวี
ตาม อ่า
จะไปแจกทีวีให้ศูนย์เด็กเล็กที่บ้านห้องแซงนะคะ
ใช่ทีวีเขาแบบว่ามันเสียมัน อ่าเขาเรียกว่ามันพังแล้วเด็กๆก็บอกว่าทีวีเขาโดนขโมยนะคะ แบบหายมาห้าเดือนแล้วนะไม่มีทีวีดูแล้วก็ไม่มีทีวีเต้นปกติเด็กๆจะ ร้องเพลงเต้นเพราะว่าเราเรารู้จักอาจารย์จากคุณครูที่โรงเรียนมา เราก็เลยต้องไปซื้อทีวีแล้วก็ รวบรวมเงินเงินจากเพื่อนๆจากเจนอะไรก็ มา ซื้อเครื่องใหม่ให้กับน้องๆเลยเพราะว่าถ้าซ่อมมันก็แพง เกือบหมื่น
ค่ะ
เราสองคนอาหลาดก็เลยไปหาซื้อกันมาแล้วก็เนี่ยกำลังจะไป บริจาคให้เด็กๆน้องๆที่โรงเรียนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ว่าน้องๆจะดีใจไหมนะคะ วันนี้จะเอา
ใช่
ทีวีไปคืน
<laughs> ทีวีไปคืนแล้วมีอะไรอีกขนมนะ มีขนมให้น้องๆด้วย
ขนม
ป่ะเดี๋ยวเราไปกันตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะเนี่ยเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแจก
ศูนย์เด็กเล็กนะคะ
เด็กๆข้างในนะคะ
ค่ะพี่เจนนี่ด้วย
สวัสดีค่ะโอ้จะเปิด เตรียมดูนะ
เดี๋ยวให้นะ
ว่ามีอะไรให้ดู หนึ่งสองสาม ว้าว นี่
อะไรคะ
วิ
ทีวี
ที่ว่าทีวีนี่นะ
ดีใจไหม ดีใจ
ขอบคุณค่ะพี่ม็อกกับพี่เจนนี่อ่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็นี่อะไรมีขนมด้วย เอ
มีขนม้ด้วย
ย อ้าว
เด็กๆไปลูกไป
ไปไปเลย
หยิบเลย เลยสีไหนสีไหนโอเค มาเลย
เห็นแล้วล่ะน้องม็อกเป็นคนที่ดูแลสังคมมาโดยตลอดนะครับ เป็นคนใจบุญมาเห็นตรงนี้ก็เลยจะแก้ปัญหาหาทางออกให้นะครับ ก็เลยฝากขอบใจทางม็อกไปกับเจนนี่ แล้วก็ทราบว่าทางทีมงานด้วยเนาะนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำนะครับ ให้เจริญเจริญ นะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป
หนูดีใจไหมลูก ดีใจไหมคะ
ดีใจอยู่
โอ้ จะได้ทีวีใหม่แล้ว จะได้ดูการ์ตูนแล้ว
ได้ทีวีอันใหม่
ว้าย
ที่เรียนอยู่อนุบาลศูนย์เด็กเล็กที่บ้านห้องแซงเหมือนกัน ขอบคุณ เพื่อนๆด้วยนะคะที่ช่วยสมทบกันมามอบทีวีให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็น คุณโหน่งนะคะ คุณมิมี่ แล้วก็พี่ปู พี่แม็ก พี่เจนนี่นะคะ
ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กห้องแซงเหนือก็ขอขอบคุณสิ่งดีๆมาให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กต้องได้เรียนรู้ได้ทีวีครั้งนี้ ก็จะนำไปสู่การเรียนการสอนที่ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากอยากได้สีอะไรคะ
สีชมพู
อยากได้สีชมพู ไอรินมาบอกอยากได้สีอะไรคะ อยากได้ที่เป่าสีอะไร
อยากได้ที่เป่าสีชมพู
อยากได้สีเป่าสีชมพูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อมาให้นะคะ
คุณภาพชีวิตอะดีดีมากๆเลย
แล้ว
อันนี้คือเป็นศูนย์เด็กเล็กในเมืองไทย อันนี้คือต่างจังหวัดนะคะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
หมู่บ้าน
อันนี้แค่แบบ
พี่มอกจะทำอะไร
นี่อัดคลิป
โอ
หนูชื่ออะไรคะแนะนำก่อนนะคะ
้
หนูชื่อลิง
ไอรินนะคะ กี่ขวบคะ
อืม
ฮะ
หนูกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบ
กี่ขวบ
สี่ขวบ
สี่
สี่ขวบ
อันนี้พี่อะไรรู้จักไหมคะ
พี่อะไรก็ไม่รู้
คนนี้ล่ะคะ
เนี่ยคะ
คนนี้พี่มอก
วิมอโหเก่งมาก
โอ้ย กะหูแท้ๆเนาะ
อันนี้อันเนี้ยไอรินมาเนี่ย พี่เจนนี่เรียกดูสิคะ เรียก
พี่เจนนี่
ใช่พี่เจนนี่ พี่เจนนี่สวยไหม
สวย
นานด
ใส่สูทสีฟ้า
ี
ใช่
คืออยากใส่สูทผู้ผู้ไทยคือกันแต่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เตรียมมา
ใส่ซุปเปอร์ไทย
แบบบอนกินหน้าว่าจะก็จะมีแบบว่า แก้วไพ่แก้วมันก็จะแบบมีรูปติดไว้
ไปชิคกัน
ดีดีค่ะมันแบบ มันมันสิ่งที่มันคือสิ่งที่น้องๆต้องได้หนูว่า มันคือคุณภาพชีวิตของเด็กๆที่ที่เขาจะต้องแบบ ที่ต้องได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสกับมัน
มาดูห้องน้ำเด็กอนุบาลไทยแล้วเป็นไงบ้างคะ
มาดูห้องน้ำเด็กเด็กอนุบาลขนาดนี้เป็นเด็กอนุบาลนะคะหนูไม่เคยได้แบบนี้เลยแต่ว่าหนูอะมาเห็นแล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะนี่เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำจะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็จะมีห้องล้างมือแปรงฟันเจ้าแยกคนละห้อง
นี่
ก็จะเป็นแยกเป็นโซนเป็นโซนนี้จะเป็นของผู้ชายผู้หญิงมันเป็นตะเพงนะมันเนี่ยโอ้ยมันเห็นนะ
เป็นสัตว์เป็นส่วน ผู้ชาย ดูมีที่นอนค่ะ
ก็เหมือนฝันก็ตื่นมาก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเราได้ ก็ยังหยิกตัวเองว่าเออเราทำไมได้เร็วพูดแค่ไม่กี่ชั่วโมง น้องม็อกกับน้องเจนนี่ก็เอามาให้แล้วเหมือนฝันจริงๆค่ะ พูดแล้วก็ยังขนลุกนะ เมื่อกี้ก็ยังบอกว่าอ่ะกลับแล้วยังขนลุกแทนเด็กๆเลย